น้องจอยสาวลาวหกเก้า
สบายดี พ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องจอยสาวลาวหกเก้า มื้อนี้ก็มาล้มกันคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือมื้อนี้ น้องจอยมาเฝ้ากา เฝ้ากาก็คือเฝ้ากาอยู่ทางทุ่งนา เบิ่งเดี๋ยวเราสิเลียนเอ๊ะนี่คือกาของน้องจอยเด้อทุกคนตอนนี้ ตอนนี้พ่อดำนาแล้วแต่ ฝน ตกอยู่เนาะหากระตกมื้อแหละ แต่ตกบ่แฮง แต่ละมือก็บ่บ่ได้ตก <laughs> หากระตกมื้อนี้แต่ตกบ่แฮงเนาะทุกคน ตอนนี้กาพอดำแล้วเดี๋ยวน้องจอยจะอันนั้นลงให้เบิ่งไอ้เห็นบ่ นี่เห็นบ่ทุกคน พอดำแล้ว พอลกดำแล้ว <laughs> ตอนนี้แม่น้องจอยนั่งอยู่เนาะทุกคน ก็คือกาเฮานะพอดำแล้ว แต่ฝนตกอยู่แต่มันตกบ่แฮงเนาะคือฝนขาดช่วงนะตั้งแต่สองอาทิตย์เนาะทุกคนกะปัจจุบันนี้ก็ได้สองอาทิตย์แล้วแหละ <laughs> เพราะว่าฝนบ่ตกตั้งแต่น้องจ่อยลงบ้านเนาะ และตอนนี้ก็เป็นเวลาสองอาทิตย์แล้วก็คือตกมื้อนี้ตกแฮงเนาะทุกคนตอนยามกลางเว็นประมาณหนึ่งโมงเนาะฟ้าฮ้องฟ้าแตกเปรี้ยงป้างเลยแหละ แล้วฝนน่ะแม่นตกแฮงเนาะแต่ตอนนี้ก็เอื้อนไปแล้ว แต่มื้อแลงก็บ่ฮู้ว่าจะตกบ่กะมื้อแลงก็อยากให้ตกคือเก่าเนาะเพราะว่าถ้ามื้อแลงตกเราก็จะมีน้ำได้ดำนา เพราะว่าตอนนี้น้ำอยู่ไร่นาเราบ่มีเลยเนาะทุกคน <laughs> ก็คือมีแต่มันมีน้อยหั้นนะคือคล้ายๆแบบเออมีแต่มีน้อยเนาะมีบ่หลายเฮ็ด เฮ็ดให้เราบ่สามารถดำนาได้เพราะว่ามันมีบ่หลาย แต่คนอื่นดำบ่ทุกคน คนอื่นแถวอ้อมข้างอ้อมแอวก็มีเนาะ อ้อมข้างก็คือนาข้างๆเนาะทุกคน อ้อมข้างอ้อมแอวเป็นศัพท์ภาษาแบบ คำคำสร้อยอะนะมันสร้อยไปสร้อยไปซื่อๆนี่ลักภาษาลาวน้องแก่ก็มักเว้าติดคำสร้อยหน่อยๆหนึ่ง ก็คือแถวอ้อมข้างเพิ่นก็ ดำแล้วก็มีถ้านาเพิ่นมีน้ำเพิ่นก็คือดำเนาะทุกคน ถ้านาผู้ใดบ่มีน้ำก็คือบ่ดำแต่สำหรับนาน้องจ่อยแม่นบ่มีน้ำก็คือบ่ทันดำ <laughs> ถ้าถามว่าอยากดำนาบ่ก็อยากดำเนาะอยากแล้วไวๆอยู่เพราะว่า เดี๋ยวการน้องจ่อยก็ได้กลับไปเรียนหั้นนะก็เลยอยากดำนาให้มันแล้วไวๆอยู่ทางนี้แล้วเราก็สิได้กลับเวียงจันทน์แบบสบายโตแน่ก็คือได้มาดำนาช่วยแม่แลแล้วหั้นนะแบบว่าสำเร็จเสร็จสิ้นไปเลยหั้นนะทุกคน <laughs> ก็คือมื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะน้องจ่อยก็มาลมกับพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมคือเก่าเนาะก็คือในมื้อนี้น้องจ่อยจะมา เว้าก็แม่นมาตอบคำถาม เอฟ ซี ก็แม่นเนาะเพิ่นอาจจะเป็น เอฟ ซี คนใหม่เนาะ เพิ่งจะ <laughs> อาจจะเพิ่งมาติดตามช่อง YouTube น้องจอยตอนที่น้องจอยเฮ็ดช่องที่สองนี้ก็คือน้องจอยเปิดช่องใหม่เนาะ เพราะว่าหลายคนก็อาจจะบ่ฮู้ว่า หลายคนอาจจะบ่ฮู้ก็คือคนที่เข้ามาใหม่เนาะทุกคนกับคนที่อยู่น้ำจอยน้องจอยโดยกะสิฮู้แล้วว่าน้องจอยนะเคยเปิดช่อง YouTube มาแล้วช่องหนึ่งแต่มันบ่สามารถสร้างรายได้ได้เนาะน้องจอยก็เลยบ่ได้ดำเนินต่อไป แล้วน้องจอยก็มาเปิดช่องนี้เป็นช่องที่สองเนาะหลายๆคนก็อาจจะฮู้ว่าเป็นหยังน้องจอยก็ คือเว้าไทยได้แบบนี้นะเออสามารถเขียนภาษาได้ภาษาไทยได้เนาะแล้วก็คือแบบ เพิ่นก็เลยสงสัยเนาะ <laughs> สงสัยว่าเออน้องจอยนี่มีญาติเป็น คนฝั่งไทยบ่เพราะว่า ถ้าแม่นเว้าแล้วก็บางคนก็ ก็อาจจะแบบ สามารถเขียนเขียนได้เนาะแล้วก็เว้าได้หั้นนะก็อาจจะบ่เสมอไปเพิ่นว่า เพราะว่าส่วนหลายก็คือมันก็มีบ้างบางคนแต่เพิ่นโทรมาลำนำน้องจอยเนาะเพิ่นก็เลย รู้สึกว่าน้องจอยเว้าไทยเก่งๆแล้วเพิ่นก็เลยแบบขอให้น้องจอยไปเฮ็ดเป็นคอนเทนต์ได้บ่แบบนี้นะตอกลง อัพอัพเป็นวิดีโอเนาะเพราะอยากรู้รายละเอียดเพอเพิ่นบอกว่าบ่อยากรบกวนเวลาน้องจอยหลายหั้นนะก็เลยอยากให้น้องจอยมาอธิบายอยู่คลิปและเพิ่นว่าจะได้เบิ่งคลิปและเฮ็ดให้น้องจอยมีกำลังกำลังใจเนาะโอ๊ย เว้าแล้วก็ผิดๆถูกๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังก็คือเนาะเพิ่นก็อาจจะสงสัยแหละที่จริงน้องจอยก็บ่ได้เก่งภาษาไทยเนาะทุกคน ถามว่าอ่านได้บ่ก็อ่านได้เนาะเขียนได้บ่ก็เขียนได้บางคำแต่บ่ทันถูกหลักไวยากรณ์ของไทยบ่ทันถูกศัพท์ภาษาของไทยเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพยัญชนะหลายและก็เขียนต่างๆกันไปในแบบ แบบใดน้องจอยก็บ่เข้าใจนะบ่ฮู้ว่าเพิ่นหมายความว่าแบบใดก็คือแบบ คือคล้ายๆเวียงจันทน์เนาะคือนครหลวงเวียงจันทน์ของน้องจอยก็เขียนแบบหนึ่งแบบนี้นะวัดดวงจันทน์เพิ่นก็เขียนแบบหนึ่งแบบนี้นะถ้าเราสิเปรียบเทียบกันก็ และน้องจอยก็เลย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเขียนแบบใดแน่นะแต่สามารถอ่านได้เนาะทุกคนแต่ก็บ่จำได้ทุกโตดอก น้องจอยก็บ่ได้เก่งภาษาไทยแรงเนาะ เว้าก็เว้าได้เนาะทุกคนแต่ผิดๆถูกๆหั้นแหละบางคำเราก็บ่ฮู้แบบนี้นะเราก็บ่สามารถเว้าได้เพราะว่าตอนนี้แฮ่งบ่ได้เว้าไทยโดนแล้วแฮ่งบ่ค่อยรู้บ่ค่อยเก่งเลย <laughs> แต่ถ้าสิแบบเปรียบเทียบกับหลายๆปีก่อนก็อาจจะเก่งเนาะสำหรับการเว้าภาษาไทยแต่ปัจจุบันนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มบ่เก่งแล้วเพราะว่าเว้าภาษาลาวหลาย <laughs> แล้วก็เริ่มแต่สิได้แต่ภาษาลาวภาษาอื่นก็เริ่มบ่ได้แล้ว ก็คือเนาะ เหตุผลที่น้องจอยเก่งภาษาไทย เอาบ่บ่บ่ใช้คำว่าว่าเก่งซะเนาะทุกคน ก็คือเหตุผลที่น้องจอยสามารถเว้าภาษาไทยได้ ก็คือสามารถรู้ภาษาไทยได้ สามารถอาจจะเว้าได้นะ ว่าน้องจอยนะมักอ่านหนังสือพิมพ์ที่เป็นของภาษาไทยตั้งแต่น้อยๆเนาะ เหตุผลอันหนึ่ง เหตุผลอันที่สองก็คือน้าของน้องจอยเพิ่นไปแต่งงานเนาะ เพิ่นไปแต่งงานกับอะไรแฟนคนไทยเนาะ กับมันก็เลยมีเชื้อสายมาเนาะทุกคน อันดับที่สามก็คือครอบครัวน้องจอยเนาะ ไปทำงานอยู่ไทยทุกทุกทุกคนแหละทุกคน แม่น้องจอยก็เคยเนาะน้าของน้องจอยแฮงไปทุกคนเลยแล้วก็แม้แต่ตัวน้องจอยเองก็ยังเคยไปหั้นนะ มันก็อาจจะมีเหตุผลหลักๆ คือสามเหตุผลนี้ที่เฮ็ดให้น้องจอยได้ภาษาไทย ถามว่าคนเกิดมาใหม่ได้บ่ได้เนาะ น้องแพนก็ได้ น้องภูก็ได้ ได้ภาษาไทยเนาะทุกคน ได้หลายคน แต่เหตุผลที่น้องจอยได้ก็คือน้องจอยเป็นคนมักอ่านตอนยังน้อย แล้วก็บวกกับแบบน้าไปมีแฟนฝั่งไทยก็ก็ฮู้ว่านี้เป็นคนไทยหั้นนะ มันได้มีพื้นแบบสายสัมพันธ์หลายขึ้น มันเฮ็ดให้เราได้แบบ เออ ภาษาไทยมันเว้าแบบนี้ ภาษาลาวมันเว้าแบบนี้ แล้วก็มันแปลเป็นคำเดียวกันแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ตัวที่สามก็คือแม่เนาะ แล้วก็หรือว่าทุกคนในครอบครัวแหละ ไปทำงานอยู่ไทยกะเพิ่นก็อ่านภาษาไทยได้เนาะ กลับมาบ้านก็สามารถให้ลูกอ่านได้แบบนี้เพิ่นก็บอกลูกแหละ มันก็มีซึมซับไปในโตเนาะทุกคน และอีกอย่างก็คืออันน่ะ <laughs> จักน้องจอยสิว่าหยัง และอีกอย่างก็คือภาษาไทยเนาะกับภาษาลาวน่ะ มันเป็นภาษาที่ใกล้เคียงกันแฮงเนาะทุกคน มันคล้ายคือกัน มันอาจจะมีบางโตบางอักษรบางพยัญชนะที่แตกต่างกัน แต่มันก็บ่หลายเนาะ มันน้อยๆ <laughs> มันก็เลยเฮ็ดให้เรานะสามารถเว้าภาษาไทยได้คือกับภาษาลาวเลย แต่ตอนนี้อยากบอกว่าเว้าบ่เก่งแล้วเด้อทุกคน <laughs> ตอนนี้เริ่มเว้าบ่เก่งแล้วเนาะ เพราะว่าบ่ได้เว้าดนแล้ว น้องจอยก็เลยเว้าบ่เก่ง แล้วเพิ่นก็ถามเนาะว่าน้องจอยนั่นมีญาติอยู่ฝั่งไทยบ่ก็มีเนาะ ก็คือแฟนของน้านั่นแหละ มันก็เป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้น้องจอยสามารถเว้าภาษาไทยได้อยู่ เพราะว่าข้อที่เพิ่นสงสัยก็คือ น้องจอยมีญาติอยู่ฝั่งไทยบ่คือเว้าไทยได้เก่งแท้ และน้องจอยกำลังจะเล่าสู่เพิ่นฟัง และเพิ่นก็บอกว่าน้องจอยบ่ต้องเล่าดอก เพราะว่าเฮาเกรงใจบ่อยากรบกวนเวลาน้องจอยหลาย แล้วน้องจอยก็ตอบเพิ่นไปว่าบ่รบกวนเลย เดี๋ยวน้องจอยจะเว้าให้ฟัง แล้วเพิ่นก็บอกว่าอยากให้น้องจอยอัพเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ แล้วเพิ่นจะมาเบิ่งเพิ่นว่าแบบนี้นะ น้องจอยก็เลยต้องเฮ็ดตามความประสงค์เพิ่น <laughs> เพราะเพิ่นบ่ฟังในตอนที่เพิ่นโทรมาลมกับน้องจอยเนาะทุกคน ก็เลยได้มาเฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอ และน้องจอยก็เลยต้องมาอธิบายสาเหตุที่เฮ็ดให้น้องจอยได้ภาษาไทยนี่แหละ อาจคนอื่นก็อาจจะได้แบบใดบ่ฮู้แต่สำหรับน้องจอยก็คือได้ย้อนมักอ่านทำอิฐตัวที่สองก็คือ น้ามีแฟนเป็นคนไทยและเฮ็ดให้สายสัมพันธ์ไทยลาวมันขึ้นและเราก็ ฮู้ไปจักไปซอกไปหาว่าเออคำไทยมันเว้าจั่งซี้แล้วมันแปลลาวแบบนี้แบบนี้นะ แล้วก็ตัวที่สามก็คือครอบครัวน้องจอยทุกคนมันไปทำงานอยู่ไทยเนาะแล้วก็เฮ็ดให้เรารู้จักประเทศไทยหลายขึ้น และเวลาละสาวเฮามาก็แบบนี้นะเออภาษาไทยแบบนี้เด้อภาษาลาวแบบนี้แล้วก็ อาจจะมีสิ่งของนำใช้ต่างๆ ภายในเรือนที่เป็นภาษาไทยเราก็พยายามไปอ่านเนาะไปเขียนไปเบิ่งว่าเออมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้หั้นนะแล้วมันก็เลยได้มาจนฮอดปัจจุบันนะทุกคน ก็บ่ขนาดว่าได้แหละ <laughs> ก็ยังมีผิดมีพลาดบ้างหั้นแหละก็บ่ได้เต็มร้อยเท่าภาษาลาวเนาะทุกคน ก็คือมันก็มีผิดบ้างแหละ <laughs> เพราะว่าขนาดภาษาลาวยังยังผิดเลยหั้นนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนก็ถ้าผิดพลาดแนวใดน้องจอยก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ นี่ก็มาอธิบายให้ฟังเป็นสามสาเหตุเนาะ บ่แม่นสามสาเหตุซะเนาะสามเหตุผลที่เฮ็ดให้น้องจอยอะสามารถอ่านได้ก็ตอนนี้น้องจอยก็มาตอบให้แล้วเด้อเนาะก็อย่าลืมมาเบิ่งมาชมคลิปน้องจอยแน่เพราะว่าน้องจอยมาตอบให้แล้วตอนนี้นะก็คือประมาณนี้แหละบ่ได้มีหยังมากมายเลยบ่ได้ไปเรียนพิเศษ บ่ได้ไปจ้างครูสอนแบบนี้นะมันเป็นแบบสิ่งที่เรามักหั้นแหละทำอิฐก็คือมักอ่านหนังสือแล้วก็อ่านอ่านแล้วก็ตัวใดบ่เข้าใจก็ถามแม่ตัวนะแล้วก็พื้นฐานแม่น้องจอยก็ เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็ได้ภาษาไทยอยู่แล้วก็เออต้องบอกลูกแบบนี้นะทุกคน มันก็เลยเฮ็ดให้เราได้ฝึกฝนตั้งแต่น้อยๆหั้นนะแล้วน้องจอยก็คิดอยู่ว่าถ้าตอนยังน้อยน้องจอยได้เรียนภาษาอังกฤษแบบนี้หั้นนะใหญ่มาน้องจอยคือสิเก่งภาษาอังกฤษบ่แม่นของข้อยเนาะ <laughs> แต่นี้ น้องจอยบ่ได้เรียน <laughs> น้องจอยก็เลยบ่เก่งภาษาอังกฤษเนาะทุกคน ก็บ่เป็นหยังเนาะสำหรับคลิปนี้น้องจอยก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนมีแต่ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจอยแหน่เด้อเพราะว่าตอนนี้น้องจอยนั่งหลายเนาะก็เมื่อยขาแล้วแหละ <laughs> นั่งหลายแล้วก็เมื่อยขาแล้วก็สิปิดคลิปลงแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe แล้วก็กดติดกดติดตามกับ Subscribe เดียวกันเนาะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจอยได้เฮ็ดคลิปออกมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ เว้าหลายแล้วก็เมื่อยเนาะทุกคนช่วงนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง หรือว่าขี้คร้านดำนาบ่นั่งลมก็เมื่อยเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องจอยก็บ่มีหยังมีแต่ สิไปแล้วเนาะทุกคนบ๊ายบาย